สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกมใหม่นะครับของ Roblox นั่นคือ Anime Defender นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Tower Defense ที่มาค่อนข้างแรงมาก แล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปเพียงแค่ 3-4 วันเท่านั้นนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมเลยนะครับที่หากว่าใครเนี่ยเล่น Anime Adventure มานะครับแล้วไม่ค่อยมีเกมใหม่มาเล่นต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเท่าที่ลองเล่นมาประมาณ 2-3 วันเนี่ยเกมดีจริงๆนะครับผมถ้าหากใครอยากรู้แล้วว่าเกมนี้เนี่ยมันสนุกยังไงนะครับมีความสนใจตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะมาแนะนำระบบในเกมนี้กันในคลิปแรกกันก่อนเลยละกันและแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยพี่จะทำคลิปยาวๆอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเกม Anime Defender นะครับ มากันที่สิ่งแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเวลาเราเริ่มเกมมานะครับตัวละครที่จะเริ่มต้นเนี่ยจะมาอยู่ตรงบริเวณตรงนี้แหละตรงทางเข้านะครับแล้วเขาเนี่ยจะให้ตัวละครกับเรามา1ตัวนะครับจะเป็นตัวละครสีฟ้าแบบสุ่มนะครับซึ่งจะให้เราเนี่ยนำ unit เหล่านี้เนี่ยมาใส่ในปาร์ตี้นะครับด้านล่างพวกนี้เลยเนาะซึ่งมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปลง dungeon นู่นนี่นั่นได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวละครเริ่มต้นตอนเราได้รับมานะครับเมื่อเราได้รับตัวละครมาแล้วนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับสถานที่ต่างๆภายในเกมนี้กันก่อนเลยละกันนะครับผมซึ่งที่สำคัญสำหรับเกมนี้เนี่ยสำหรับพี่เนี่ยจะมองว่ามีอยู่ทั้งหมดไม่กี่ที่เท่านั้นนะครับที่ต้องเข้าอยู่บ่อยๆนั่นก็คือที่แรกนะครับสถานที่ที่เรียกว่า Play นะครับซึ่งส่วนที่เป็นของ Play เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เรานั้นจะต้องมาทำการสร้างห้องในการเล่นเกมนี้โดยในนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโหมดเนื้อเรื่องของเกมนะครับซึ่งโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด2ประเภทนั่นก็คือประเภท normal แล้วก็ประเภท hard และในปัจจุบันนะครับตอนเกมเปิดใหม่ๆก็จะมีเพียงแค่3ด่านเท่านั้นตั้งแต่ Windmill Village นะครับผม Mob City แล้วก็ Curse Academy นะครับและนอกจากนี้นะครับภายในแต่ละเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นจนจบ Chapter 6 แล้วนะครับยังมีโหมด Infinity อีก1โหมดที่จะเป็นระดับ Hard นะครับให้เราเนี่ยทำการฟาร์มเพชรได้ด้วยนะครับผมและภายในด่านพวกนี้เนี่ยทุกๆ Chapter ที่เราผ่านครั้งแรกนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น normal หรือ hard เนี่ยเราก็จะได้รับเพชรตอนผ่านด่านครั้งแรกเนี่ยทั้งหมด110 เพชรด้วยกันนะครับผมสำหรับตรงโหมดนี้นะครับที่เราจะต้องมาเจอเป็นสิ่งแรกเลยนะครับที่เราต้องมาเจอเป็นประจำเนาะ ต่อมาจุดที่2นะครับที่พี่คิดว่าเราเนี่ยน่าจะเจอนะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับกลับมาที่ตรงนี้นะครับด้านขวาเลยนะครับผมตัวของ Summon นะครับซึ่งในส่วนของจุด Summon เนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นจุดที่เราเนี่ยจะต้องมาเปิดกาชานั่นเองซึ่งกาชาของเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะมากมายหลากหลายในการเปิดนะครับซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเปิดหาตัวละครสีฟ้าในกาชานี้ได้ทั้งหมด3ตัวด้วยกันสีม่วง1ตัวนะครับสีทอง1ตัวนะครับแล้วก็มีระดับ Mythic 1ตัวและสุดท้ายเนี่ยในการเปิดกาชาก็ยังมีตัวละครลับอย่างตัวละครระดับ Secret ให้เราได้เปิดแล้วก็ลุ้นรับด้วยซึ่ง rate การออกกาชาเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าระดับ Secret เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ในการออกเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าข้อดีของเกมนี้ที่ไม่เหมือน Anime Adventure เนี่ยนั่นก็คือการการันตีตัวละครระดับ Mythic นั้นเขาจะมีการบอกเกรดด้านล่างด้วย ว่าเราจะเปิดตัวละครอีกกี่ครั้ง ถึงจะการันตีตัวละคร Mythic ได้อย่างแน่นอนนะครับ และข้อดีอีกประเภทหนึ่งเลยก็คือ ทุกๆชั่วโมงเนี่ยมันจะมีการรีเซ็ตตู้ตัวละครตรงนี้ด้วยนะครับผม 1 ครั้ง แต่ว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะทำการโดนรีเซ็ตตู้ไปแล้วเนี่ยตัวละครที่เราจะทำการเปิดตัวของการันตีไปนั้นจะไม่สูญหายไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าในชั่วโมงนี้เนี่ยเราเปิดไปแล้ว 200 ครั้งนะครับผมเราหาเพชรมาเปิดต่อไม่ทันนะครับในชั่วโมงถัดไปเนี่ยมันมีการเปลี่ยนตู้เกิดขึ้นนะครับ ตัวของการันตี Mythic ด้านล่างเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมตามปกตินั่นเองนะครับผมโดยการที่จะเปิดครบ 400 ครั้งเนี่ยก็จะใช้เพชรทั้งหมด 20,000 เพชรนะครับผมก็คือครั้ง 50 เพชรนั่นเอง 10 ครั้งก็ 500 เพชร 400 ครั้งก็ 20,000 เพชรนะครับสำหรับคนที่ไม่เติม VIP ส่วนคนที่เติม VIP เนี่ยก็สามารถเติมได้ที่ในช็อปนะครับผมแล้วก็จะได้รับ name tag ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันก็จะได้ในเรื่องของการได้รับ quest คูณ 2 แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่า VIP เกมนี้เนี่ยมันมีการลดราคาในการเปิดกาชาลดลงเหมือน Anime Adventure หรือเปล่านะครับ ถ้าลดก็จะคงจะเหลือแค่ 40 ต่อ 1 ครั้งมั้ง แต่อันนี้ผมยังไม่ได้เติมนะครับผม อันนี้ก็ยังบอกได้ไม่เต็มที่นะฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะมี Exclusive Quest ให้กับเรา แล้วก็ชื่อสีแล้วก็ AFK Reward เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ ในส่วนของ Summon เนี่ยจะมีตรงส่วนอื่นๆที่มันจะอยู่ในระบบนี้เพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่เราเนี่ยจะทำการ Evolution ตัวละครที่เป็นระดับ Mythic ขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามีตัวละครระดับ Mythic แล้วเนี่ยก็จะมาสามารถ Evolution ตรงนี้ได้ด้วย โดยของ Evolution เนี่ยก็สามารถ craft ได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวละครระดับ Mythic นะครับผมได้ตัวละครตัวอะไรมานะครับ มาดูตรงโหมด Evo ก่อนนะครับว่าเขาใช้ของอะไรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมา craft ของตรงนี้นั่นเอง ซึ่งของในการ craft เนี่ยก็จะเป็นพวกผลไม้ต่างๆนะครับผมก็เหมือนกับ Anime Adventure นั่นแหละนะครับผลไม้สีฟ้าสีแดงสีเขียว แล้วก็สีรุ้งนะครับผมแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีม่วงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมของเกม ต่อมานะครับ Rank Reroll เนี่ยก็จะเป็นการรีค่า status ของตัวละครนั่นเองนะครับ ค่า status ของตัวละครเนี่ยก็จะรีตั้งแต่ rank F ไปจนถึง rank SSS นะฮะผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีอัตราการออกที่ไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมตัวละครที่ทำการฆ่า monster เนี่ยมันก็จะมีการเก็บค่า Voidiness ด้วยนะครับผมซึ่งทุกๆการ kill 100 ตัวเนี่ยจะได้ค่า Voidiness เนี่ย1แต้ม ถ้าเราเก็บมาจนครบ 100 แต้มตรงนี้นะครับผมเวลาเรามา reroll ตัวของ skill หรือว่าตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้โอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับ rank สูงๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ และตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่ได้ใจร้ายด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาจะมีตัวของโซ่หรือ chain เนี่ยในการล็อก option ที่เราไม่อยากจะ reroll ทิ้งไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสามารถ reroll ได้ rank ระดับ S SS แล้วก็ 3S ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ คือการทำ3ช่องนั่นแหละนะครับผม ต่อมาอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ในหมวด Summon นะครับก็จะเป็นตัวของ Train Reroll นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการรีนิสัยของตัวละครนั่นแหละเหมือนเกม Anime Adventure นะครับผมซึ่งนิสัยของเกมนี้เนี่ยจะมีการบอกค่าสถานะทั้งหมดภายในเกมเลยนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่หลายประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wailer นะครับผมเพิ่ม damage Swiftness นะครับลด cooldown ของการโจมตีนะครับ Hunter เพิ่มระยะของ skill การโจมตีนะครับแถมยังมีค่า Critical ด้วยนะครับทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยตีโอกาสติด crit ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นมีการเพิ่ม EXP ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มระยะที่ไกลขึ้นเป็นระดับ 2 นะครับผม Midas Touch ก็จะทำให้ตัวละครที่มี skill นี้เนี่ยสร้างเงินได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม หรือจะเป็น Sonic นะครับที่จะตีเร็วเพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับผม แล้วก็อันนี้เนี่ย Precision เนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของโอกาส crit 30% แล้วก็ crit damage เพิ่มขึ้นอีก 30%นะครับ ส่วนอีก 2 อันที่เหลือนะครับจะเป็น rank ที่ระดับสูงหน่อยนะครับผมก็จะมีตัวของ Requiem ที่จะเพิ่ม damage 20% cooldown 10%นะครับแล้วก็ระยะ 20%สุดท้ายนะครับ Almighty นะครับผม damage เพิ่มขึ้น 280% นะครับ cooldown 15%ระยะเพิ่มขึ้นอีก 10%แต่ว่าจะจำกัดทำให้ตัวละครเนี่ยวางได้เพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ option ทั้งหมดใน train นะครับผมก็คือไม่ต้องไปนั่งหาวิกิเลยว่า option ไหนมันบวกอะไรเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับดูได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยเนาะอ่ะแล้วของที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ตัวของคริสตัลในการ reroll 4 อันนะครับผมทำการ reroll ได้ 1 ครั้ง ซึ่งคริสตัลเนี่ยก็หาได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าสามารถหาได้จากด่าน Infinite ได้เลยนะครับผม Infinity นั่นแหละนะครับต่อมานะครับผมอีกที่หนึ่งที่เราจะต้องมาบ่อยนั่นก็คือหมวดของ Challenge นะครับตรงนี้นั่นเองเนาะซึ่งภายใน Challenge เนี่ยก็จะมีจุดที่เรานั้นจะได้รับในการฟาร์มนะครับฟาร์มพวกผลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สีอะไรก็แล้วแต่บอกเลยว่าฟาร์มสีรุ้งยากมากนะครับผมฟาร์มอยู่ 3 วันก็จะได้ EVO สักตัวนึงเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีห้องทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันนะครับในการเข้าเนาะก็คือทางนู้น 3 ห้องนะครับทางนี้ 3 ห้อง ซึ่งถ้าหากว่าห้องไหนเนี่ยเราเคยเข้าไปการเล่นแล้วนะครับให้แบ่งแยกเป็น 2 ส่วนเนาะก็คือซ้ายกับขวานะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาช่องที่1นะครับผมมันจะเป็นจุดที่มี item เหมือนกันนะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็น 3 ประเภทเนาะประเภทแรกนะครับอาจจะเป็น drop แบบนี้นะครับผมและถ้าหากว่าเราเคยลงอันนี้แล้วเนี่ยห้องนี้จะไม่สามารถลงได้แล้วนะครับรวมถึงฝั่งตรงข้ามนี้ด้วยเนาะแต่ว่าห้องที่2นะครับผมในชั่วโมงนั้นเนี่ยถ้าหากเรายังไม่ได้ลงเราก็สามารถลงได้นะครับอันนี้ผมลงไปแล้วนะครับส่วนของห้องที่ 3 ก็เหมือนกันนะครับซึ่งในแต่ละชั่วโมงเนี่ยเราไม่ต้องรอทุกๆชั่วโมงเหมือน Anime Adventure นะครับเพราะว่าในการเล่นเกมนี้เนี่ย1ชั่วโมงเราสามารถเลือกลงห้องพวกนี้ได้ 3 ครั้งเลยนะครับผมเผื่อว่าเราเนี่ยอยากได้ผลไม้มากๆแล้วมันสุ่มออกมา 2 ห้องนะครับผมก็จะสามารถลงได้ 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งนั่นเองเนาะ นอกจากนี้ในส่วนของ Challenge ในการลงผลไม้แล้วเนี่ยก็ยังมีของต่างๆ ที่เราจะได้รับจากตรงนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ ได้รับลูกเต๋าในการรี status นะครับหรือว่าหินคริสตัลในการรีนิสัยตัวละครนะครับรวมถึงโซ่ในการล็อก status ด้วยนะครับฟาร์มได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็อย่าลืมหมั่นมาดูกันทุกชั่วโมงด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมหลักๆเนี่ยที่เราจะแนะนำก็จะมีเพียงแค่ 3 จุดนี้นะครับส่วนจุดอื่นๆอีก 2-3 จุดนะครับที่แนะนำก็จะมีส่วนของ AFK Zone นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปยืนเฉยๆนะครับเพื่อรับ gem ฟรีได้นะครับ1 gem ต่อ 1 นาทีครึ่งนะครับผมนานเกินไปผมไม่เอานะอันนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น Leader แล้วก็ที่สำคัญเลยเกมนี้เนี่ยมีระบบการเทรดด้วยนะครับโดยตรงนี้เนี่ยจะมีห้องเทรดอยู่เนาะซึ่งภายในห้องเทรดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเทรดได้หลายอย่างเลยนะครับ ภายในห้องเทรดตรงนี้นะครับผมจะมีอะไรบ้างนะครับที่เราสามารถเทรดได้จากตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับผมหากว่าเรามาเทรดกับผู้เล่นคนอื่นนะครับเราก็จะสามารถกดเทรดตรงด้านซ้ายตรงนี้ได้นะครับโดยเลือกผู้เล่นคนอื่นๆที่เราจะเทรดให้นะครับซึ่งมันสามารถเทรดในเรื่องของผลไม้ต่างๆที่หาได้ในการ EVO ตัวละครให้กับเพื่อนได้เทรดตัวละครที่เราเปิดหามาได้ด้วยเช่นกันนะครับนอกจากการเทรดแล้วเนี่ยการตั้งวางตัวตรงนี้เนี่ยก็สามารถวางตัวละครเพื่อทำการขายได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเราได้ตัวละคร mythic ตัวซ้ำมาและเราไม่ได้เอาไว้เล่นแล้วนะครับก็สามารถเลือก add ตัวละครนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวละครอะไรก็แล้วแต่นะครับทำการวางนะครับแล้วก็ใส่ราคาที่เราต้องการขายสมมุติว่าจะขายเป็น 1,000 เพชรนะครับผม 1,000 เพชรนะครับตั้งขายตรงนี้ก็คือได้เลยเนาะคนอื่นที่เขามาซื้อตัวละครเราเนี่ยก็จะได้รับตัวละครนั้นไปแล้วเราก็จะได้รับเพชรมานั่นเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นระบบที่เราเนี่ยสามารถเอาตัวละครต่างๆมาขายได้ในกรณีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้เราเปิดมาไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ขายให้ในราคาที่น่าเหมาะสมพอสมควรนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะครับผมก็จะช่วยให้ในเรื่องของเกมนี้เนี่ยมีระบบการซื้อขายที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ status สวยๆนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการพรีวิวในการเล่นของเกมเกมนี้กันนิดนึงละกันนะครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยก็จะมีตัวละครหลายประเภทนะครับในการเล่นตั้งแต่ตัวละครนะครับสาย damage ที่ทำการวางบนพื้นดินนะครับเหมือนเกม Anime Adventure เลยนะครับซึ่งก็คือจะวางได้แค่บริเวณพื้นดินส่วนในที่สูงๆเนี่ยก็คือจะไม่สามารถวางได้นะครับตัวละครพวกนี้เนี่ยจะสามารถโจมตีได้ monster ที่อยู่ในภาคพื้นดินเท่านั้นไม่สามารถตีบนอากาศได้แต่ในบางตัวในอนาคตเนี่ยอาจจะตีภาคพื้นอากาศได้นะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงละกันนะครับผมและอีกประเภทหนึ่งนะครับตัวละครประเภทหินนะครับซึ่งตัวละครประเภทหินเนี่ยจะไม่สามารถวางบนพื้นปกติได้นะครับจะต้องวางในพื้นที่สูงเท่านั้นนะครับผมแต่คำว่าพื้นที่สูงของเกมนี้เนี่ยมันจะมีข้อแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถวางตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พื้นดินบนรั้วก็วางได้นะครับบนบ่อน้ำบนหลังคาอะไรก็วางได้นะครับขอแค่แบบมันสูงกว่าภาคพื้นดินมานิดหน่อยเนี่ยก็คือมันวางได้หมดเลยนะครับอันนี้ข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวหินของเกมนี้เนาะก็คือยิงได้ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ยิงได้ทั้งบนอากาศเลยถ้าหากว่ามีมอนแอร์ในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมอนแอร์คือมันยังไม่มีนะครับทำให้การเล่นเกมนี้เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาตัวละครอีกหนึ่งประเภทนะครับซึ่งจะเป็นตัวปั๊มเงินเนาะจะมีตัวละครอย่างบูม่านะครับตัวละครระดับสีม่วงนะครับผมและตัวละครของโบจินะครับผมจะเป็นตัวละครระดับตัวของ Legendary หรือสีทองนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับเงินต่อ wave เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สำคัญตัวของโบจิเนี่ยจะช่วยเพิ่มในเรื่องของการ buff ให้กับตัวละครที่อยู่ในบริเวณรอบๆของน้องด้วย ซึ่ง buff น้องเนี่ยก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานหรอกนะครับผมแล้วก็จะต้องวน buff เรื่อยๆเนาะตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งละกันนะครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีการอัพระดับที่เพิ่มขึ้นนะครับพออัพถึงระดับที่กำหนด รูปแบบการโจมตีของ skill ก็จะมีการเปลี่ยนไปนะครับมีพลังโจมตีที่สูงขึ้นนะครับระยะความเร็วในการโจมตีหรือความกว้างของ skill ก็จะเพิ่มขึ้นหรือก็เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระบบการเล่นของเกมเกมนี้นะครับก็คือเราพยายามทำยังไงก็ได้นะครับป้องกันไม่ให้ monster เหล่านี้เนี่ยไปเข้าในตรงจุดสุดท้ายของเกมนะครับเพื่อที่จะป้องกันฐานของเรานั่นเองเนาะเล่นไปจนกว่าจะจบเลยนะครับผมและเราจะเห็นได้แล้วว่าการเล่นในโหมดนี้เนี่ยก็จะมีการได้รับตัวของเพชรตรงนี้เนี่ยเด้งขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปขยายความอื่นๆเพิ่มเติมในการเล่นในโหมดอื่นๆละกันนะครับผมในการฟาร์มว่าอะไรทำยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะมาเป็นการรีวิวเกมกันก่อนละกันนะครับถ้าหากใครสนใจเกมนี้นะครับผมก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยละกันนะครับใครอยากได้ข้อมูลของเกมตัวนี้เนี่ยแล้วก็ข้อมูลของระบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ได้นะครับยังไงวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเกม Anime Defender นะครับผมบ๊ายบายน้องๆทุกคนเนาะ